แบบผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้น้องอ้อมนี่สร้างช่องเองแบบเพิ่นจึงบ่ยากเจ้ากึมเขามาถ่ายให้ผู้ใหญ่เบิ่ง
อ๋อแต่จังได๋จะทางน้องก็สร้างช่อง YouTube แล้วบ่
โดย
โอ้
แบบผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เฮ็ดน่ะนะแบบเจ้ากึมเพิ่นจึงบ่ได้ค่อยเข้ามาดุเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากเห็นและก็อยากให้เจ้ากึมเข้ามาคู่มื้อแต่ว่าเจ้ากึมว่าคันว่าบ่ค่อยมีเวียกก็บ่ได้เข้ามา
โดย
เลยให้ น้องอ้อมกินกันแล้วก็อยากกินแต่ให้เป็นหวัดก็กิน
เอ่อ ถ้าว่ามีเงินเนาะอ่าถ้าว่าบ่มีเงินก็อดไปก่อน
โดย คันว่ามีแต่ว่าหมู่บ่ชวนก็บ่ซื้อหมู่ชวนจึงซื้อ
อ่าว่าแล้วหมู่ชวนซื้อกินนี่เฮามีเงินในถุงนี่ต้องซื้อ
โดยหมู่บ่ชวนแล้วก็ต่อให้มีก็บ่ซื้อคันหมู่บ่ชวน
อ่า อ่าแนวนั้นได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยต้องถามหมู่ชวนก่อนเพราะฉะนั้นหิวข้าวตอนเที่ยงเด้สาวหมู่ชวนกินได้สิได้กิน
โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศนำเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้าน โนนสันคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มาหาทาง อ่าจังใดครอบครัวของน้อง อ่าน้องอ้อมเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็โดนโดนพ่อพี่น้องเอ้ยที่บ่ได้มา อ่าครั้งนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็ถือว่า จังใดอ่ามีโอกาสเนาะได้ขึ้นมา มาเยี่ยมมายามเบิ่งทางอ่าน้องเพิ่น ซะก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยมารอบนี้โอ้ยเนาะจังใด เพิ่นซานลานแป้นของเพิ่นนี่ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย คือบ่เวียดมาตั้งแต่เฮือนอ่าน้องเพิ่นยังบ่ทันแล้วพุ่นละเนาะ โดยไปฉันน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็ไปตามไทยอ่านำกันกับน้องอ้อมเพิ่นบัดนี้พ่อพี่น้องอ่าตัวเนาะ นี่แหละ โอ้หมอต้าก็ยังอ่าจังไดเสริมความรอเนาะหมอต้าเนาะ เสริมความรอซะก่อน
สบายดีสบายดี
โดยสบายดีเนาะ โอ้โหมาบัดนี้เรียบร้อย
งามตกอ้อม
แม่นทางน้องเพิ่นก็จังไดหัวยองท่องฟุ้งอยู่มื้อนี้โดยสบายดีเนาะ โดยเป็นแนวใดเป็นแนวใดเบิ่งคือหน้าแดงแท้
เจ็บหัว
เจ็บหัว
โดย
โอ้ เป็นแนวใด
คันว่าบ่เจ็บหัวเบามากก็บ่เห็นแล้วก็ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอ๋อ
โดย เจ็บหัวก็เลยบ่ได้ไป
เจ็บหัวมื้อนี้ โดยโดย เป็นจังไดเป็นได้จักมื้อแล้วจ้ะน้อง
เมื่อวานนี้ไปปลูกอ้อยช่วยคุณแม่อยู่สวนอ้อยเพิ่นก็เลยเจ็บหัวบัดนี้
อืมวันนี้เนี่ยไปปลูกอ้อยช่วยแม่
โดย
เออ
ไปปลูกอ้อยช่วยเพิ่นแล้วก็ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บหัวไปตากแดดวานนี้มันแดดแรง
เออ เออเออก็เลยบ่ได้ไปทางใดโอ้ยประตูก็ต้องสิตึมแท้เนาะ โอเคแน่แต่เพิ่นไล่เบามากพ่อพี่น้องเอ้ยเลยบ่ดัก อ่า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 บัดน่ะยังได้มีป่าอ้อยเป็นของตัวเองบ่
ฮะ
มีป่าอ้อยเป็นของตัวเองบ่
บ่ไปไปรับจ้างปลูกของเขา
อ๋อไปรับจ้างปลูกอ้อยนำกันกับแม่ โอ้โหเนาะก็เดี๋ยวว่าคือน้องๆนี่จังได
โดย
น้องกับแม่มีป่าอ้อยเป็นของตัวเองบ่แม่นเนาะ
บ่
อ่า
<laughs> ไปปลูกกับเราพ่อน้องตองแหน่
อ่า
ห้าหกคนนี่แหละบ่หลาย
ไปปลูกแบบอ่าจ้างเป็นมื้อบ่หรืออะไร
เป็นไร่
เออไร่ไร่หนึ่งเท่าไหร่ปานนี้
โดยไร่ ไร่แปดสิบพัน
แปดสิบพันอ่า
โดย
ก็กว้างเติบบ่น้องซ้ำบ่นี่ไปนี่ ทำใดไปใช้ไร่หนึ่งนี่
ก็หลายเติบแหล้ว
หลายเติบไว้เนาะเอ
โดย
อกันไว้ซั่นซะเนาะ
โดย
มือหนึ่งได้จักไร่จ้ะบัดนี้
อันนี้ก็บ่รู้เนาะ
บ่ฮู้มีแต่ว่าเพิ่นพาไปทำใดมันไปทำนั้นเอ
โดยแปลงหนึ่งบางที่บางที่ก็แปลงหนึ่งมีซาว
อ
ซาวไร่ก็ปลูกได้สองมื้อ
อืมชาวไร่ต่อสองมื้อ
โดย
บัดนี้จะค้นบาทนี่
หกคน
หกคนมาปั่นกันจักสิได้ผู้เท่าใดเนาะ
<laughs>
อ่า อ่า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  นั่นละพอพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือบ่เจ็บหัวเจ็บหางนี่แม่นเรียบร้อยมื้อนี้มาบ่พอ
โดย
อ่า
เจ็บหัวก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแลง
อ่าแต่ว่ามาบ่พอนี่แม่นไปโรงเรียน
โดย
ว่าแต่น้องเรียนฮอดห้องใดแล้วก็
ของ ม.หนึ่ง
อ่าหากำลังอ่าจังใดต่อมหนึ่งอ่า
โดย
อ่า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  ก็เดี๋ยวว่ามสี่มห้านะเนาะ
ก็บ่ทันหมู่แหล้ว <laughs> ก็อัน
<laughs>
อันออกมาได้หลายปีแล้วก็กลับไปเรียนอีกก็ยังอยู่ ม.
เออ
หนึ่งคือเก่า
อ่าตอนนั้นน้องออกห้องปห้าบ่หรือ
โดยของ ป.ห้า
แม่นแล้วเนาะอ่าตอนอยู่เถียงน้อยเพิ่นกระตูบน้อยเพิ่นจนลืมล่ะ โอ้ยเนาะอ่าคือน้องออกโรงเรียนได้จักปีก็ยังได้กลับเข้าไปอีก
ออกสามปี
สามปีเนาะ
โดย
ปีที่สี่ยังได้ย้อนเข้าไปอีกเทื่อนึงอ่าก็มีหมู่อยู่บ่จ๊ะ
โดย มี
อ๋อมีหมู่อยู่เนาะ หมู่อ่าบ้านเดียวบ่หรือแบบใด
โดยบ้านเดียว
อ่า อ่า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 เนาะคือแต่ก่อนนี่น้องเพิ่นอ่าออกโรงเรียนมาอ่าช่วยแม่หาเงิน
โดย
ช่วยแม่หาเงินแล้วก็สอนน้องไปนำ อ่าตอนนี้ได้ใช้ยังสอนน้องคือเก่าอยู่บ่
โดย
สอนคือเก่าอ่า อ่าอ่าอ่า นั่นล่ะพอพี่น้องเอ้ยกลับเข้าไปเรียนรอบนี้นี่มีความหวังอยู่บ่แบบมีความฝันแบบว่าจบไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่
โดยถ้าเรียนอยากให้เรียนให้มันจบ ม.เจ็ด อยาก อยากต่อเรียนเป็นแพทย์เป็นหมอ
อืมความฝันนี่คือเป็นแพทย์เป็นหมอถ้าว่าจบ อ่าถ้าว่าเป็นไปได้ว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
อ่าแต่ตอนนี้ก็ยังอีกยาวไกลพ่อพี่น้องเอ้ยหากำลังเริ่มต้นอีกมหนึ่ง ถ้าว่าอ่าแบบบ่ได้ออกไปอย่างนี้คือมสี่เนาะปีนี้
โดย
มสี่มห้าพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าตกบ่ทันหมู่ซ้ำ
<laughs> หมู่จบปะเบิดแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่านั่นล่ะน้องเอ้ยคือตอนนั้นบ่แม่นว่าอยากออกอ่าคือ การเงินเนาะเอาแล้วก็ได้เรื่องเงินเรื่องคำแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
หมุนใช้นำบ่ทัน เลยได้ออกโรงเรียน
โดย
ออกโรงเรียนมาหาหับจ้างเฮ็ดงาน หาล้างถ้วยล้างจานก็มีบ่ซะน้องแถวบ้านเฮานี่เคยอยู่บ่
บ่
อืมมีแต่หาปลูกอ้อยปลูกมันเนาะ
โดยปลูกอ้อยตัดอ้อย
อ่า นั่นล่ะแต่อันนี้ก็ยังอาชีพเก่าอาชีพเดิมยังไม่ลืมไปคือเก่าเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์
โดย ไปคือเก่า
อ่า
มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปปลูกอ้อย
อ่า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 แสดงว่าเมื่อกี้นี่นี่บ่แม่นเนาะน้องอ้อมเนาะบ่ตาเอิ้นใส่พ่อมา
อ๋อ คันเข้าไปก็สิเห็นอยู่เขาน้องตุ๊กน้องติ๊กพากันตัดในนั้น
นี่แต่ว่าอ่ามีอีกได้อย่างกลับออกมาทางนี้บ่ตาเอิ้นใส่น้องอ้อมน้องอ้อมก็สมออยู่อ้าวว่ะ
อันนั้นบ่แม่นหมู่น้องอ้อมนี่แหละ
อ่า หมู่หมู่เดียวกันบ่
ลูกสาวหกหั้นเด้
ลูกสาวหก
โดย
อ๋อบ้านนั่นบ่
บ่อยู่ในในบ้านโนนสานนี่แหละ
แล้วอ่าบ้านเราขึ้นไปเนินขึ้นไปเนินกันได้
โดย
อ่า
เพิ่นก็มาตัดอ้อย
ลูกอ่าเอื้อยหกเนาะอ่า
โดย
เพิ่นอ่าน้องน้องหยังก็
น้องขิง
น้องน้ำอิงบ่หรือว่าหยังลูกครึ่งไทยลาวเพิ่นน่ะบ่
อันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นครึ่งไทยลาวเนาะ
<laughs>
ไปเรียนห้องเดียวกันกับเพิ่น
อ๋อคือน้องเพิ่นก็กลับเข้าไปเรียนอีกบ่
โดย
อ๋อ
ก็เรียนพร้อมกันกับเพิ่นห้องเดียวกัน
อืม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  พอแล้วนี่ก็ อ่าจักผู้ใดเป็นผู้ใดดอกเนาะพอแล้วก็ได้อ่าถ้าว่าเห็นตัวจริงแบบมันนั่งเฮียงข้างกันโลดนี่ก็คือสิพอสิฮู้อยู่ว่าอ่าไผเป็นไผอันนี้เว้าไปก็ คือ น้องเพิ่นก็คือสิบ่ได้ไล่เบิ่งคลิปว่าแล้วก็ได้
เนาะ
ก็เห็นอยู่ว่าจ้ะน้องอ่าน้องน้ำอิงบ่ว่าตาอันลูกครึ่งไทยลาวอะเนาะ อ่านั่นล่ะ น่าสิเป็นคนเดียวกันเนาะน้องน้องน้ำอิงนี่ลูกไผจ้ะบ่ตา
โอ้ยเพิ่น น่าจะเป็นเอ่อ แต่ว่าลูกของ น้องน้ำขิงนี่นะน้องน้ำขิงน้องน้ำขิงว่า
อ่าจักสิแม่น
มีแต่มั่วซั่วกันเด้อ
มั่วซั่วคือกันเนาะอ้าวบ่มีไผจักซะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าพากันมั่วซั่วกันไป แต่คือน้องเพิ่นนี่ก็เฮียนเป็นหมู่เดียวกัน
โดย
แต่เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนว่าซั่น
โดยเพิ่นว่ามาตัดอ้อยมื้อนี้
เออเอาเอาเงินไปโรงเรียน โอ้ยเนาะ
โดย
คือเอาง่ายๆมื้อนี้ตัดน้อยมื้อนี้ไปโรงเรียน
โดย
ถ้าว่าบ่เรียนบ่ทันหมู่ก็ยืมปึ้มหมู่มาจดมากายเอา
โดยก็ต้องได้ไกลขึ้น
อ่า อ่าแต่ก็ทันหมู่อยู่บ่บ่เรียน
ก็อันก็สิบ่ทันแล้วแต่ละมื้ออาจารย์เพิ่นให้แบบให้การบ้านหลาย
อ่า
ที่แล้วก็น้องอ้อมบ่ได้ไปโรงเรียนเกือบเบิดอาทิตย์เพราะว่าคาเกี่ยวข้าว
อ่า อ่าคือ
เกือบแม่นบ่แล้ว
อ่า
ฝนก็ตกลงมาพร้อมบัดนี้
โดยคือ อ่าตอนเกี่ยวข้าวนี่ก็ได้หยุดเกี่ยวข้าว
โดยหยุดทิศหนึ่ง
โอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวก็หยุดไปอีกทิศหนึ่ง
โดย
บทเรียนบ่ทันหมู่
ก็ต้องได้กลับไป จดตั้งแต่เริ่มพู้นแหล้ว
<laughs> ไล่หลังหมู่ตลอดเลย บ้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย เพราะว่าคันว่าให้คุณแม่เพิ่นเกี่ยวผู้เดียวก็เพิ่นว่ามันสิบ่แล้วมัน
คือ อืม
มันสุกแห้งแล้วก็ต้องได้หยุดโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งเพื่อออกมาเกี่ยวข้าวก่อน
เพราะว่า ถ้าว่าบ่หยุดเกี่ยวช่วยกันผัดมันล่มมันก้อย อ่า
โดย
อ่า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  ว่าแต่เฮือนเพิ่นนี่แล้วเนาะมาชุดนั้นนะจังใดยังอ่าโครงหลังคาก็ยังบ่แล้วคักซับมาบัดนี้รถเรียบร้อยเลย
โดย
โอ้ยเนาะนอนอุ่นซุยๆคักปานหยังเนาะเนาะ
โดย
อ่า อ่าอ่า คืออ่าแต่ก่อนนี่พากันนอนอยู่กระตูบหายันตูบฮักตูบเพในกระปานนั้น
โดย
อ่าแสดงว่าความฝันเป็นจริงเนาะน้องเนาะอ่าเพราะแต่ก่อนว่าอยากได้เฮือน อ่า
โดย
อ่าอ่าอ่า คือจังได๋ชะน้องเฮือนหลังอ่าในพุ่นน่ะเป็นจังไดบ่ได้เลยบ่บัดนี้ สละสิทธิ์เลยเนาะอ่า
โดย
แต่ก่อนนี่จังได๋ว่าว่า อ่ากลับเข้าไปอยู่ได้ถ้าว่าเฮามีเงินไทยเพิ่น
โดย
บ่แต่จังได๋จะบ่ได้เว้าเรื่องทมเรื่องไทยเลยบ่ แล้วเลย
เพิ่นคันไถคืนเพิ่นก็อยากได้ราคาแพงขึ้นกว่าแหล้ว
อ๋อคือตอนนั้นเอาเงินเพิ่นเท่าไหร่ก็
อันนี้ก็บ่รู้ <laughs> ตอนน่ะเพิ่น คุณแม่เพิ่นขายก็ตั้งแต่อันนี้ ยังบ่รู้หยังเลย
อ๋อโดยโดย ว่าแต่คือทางน้องเพิ่นนี่ยังบ่จักเลยว่าอ่าทางแม่นี่เอาเงินเพิ่นไปเท่าใดมาเท่าใด
โดย
อ่า อ่าอ่าอ่านั่นล่ะ ถ้าว่าเฮาสิไปเอาคืนกลับคืนนี่ก็ ราคมราคาขึ้นไปอีก
โดย มันก็ต้องขึ้นแหล้ว <laughs> มันหลายปีแล้ว
โอ้ยเนาะแต่ก็อย่ามันเนาะตอนนี้ก็มีที่ดินเป็นของตัวเองมีเฮือนเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้
โดย
ลมพัดตึงก็บ่ย้าน นอนจิกผ้าห่มอย่างเดียว
โดย
อ่านั่นล่ะเนาะคือไปโรงงานโรงเรียนแต่ละมื้อนี่ขี่รถบ่ไปหรือว่าหยัง
ขี่รถไปเอง
อืมจังไดได้รถจักรแล้วบ่
โดย
ป๊าต้องถือเลขบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> เฮือนก็ได้รถก็ได้เนาะภายในปีเดียว
โดย
บัดเป็นยังไงจะทางเขาเอื้อยเพิ่นบ่ได้เข้ามาเยี่ยมบ่ซุมื้อนี้
บ่ได้เข้ามา
อ่าบ่มีไผเข้ามา
โดย
อืมอืมอืม เอื้อยเพิ่นเริ่มห่างนี่ช่วงใดบาดนี่ ช่วงแล้วเฮือนบ่
เฮ็ด โดยเฮ็ดเรือนแล้วก็เพิ่นเอารถเข้ามาให้แล้วก็เพิ่นก็ เฮิงๆเข้ามาเทื่อหนึ่ง
อ่าแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมอยู่บ่หรือว่าอย่าเลย
บ่ได้เข้ามา
อืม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 ตั้งแต่แล้วเฮือนก็เพิ่นเข้ามาอยู่แต่ดนๆเทื่อ แต่ปัจจุบันนี้นี่เงียบเลยเนาะโอ้ยเนาะก็จังได๋จะได้เฟซได้ไลน์เอื้อยเพิ่นอยู่บ่
โดย โดย โดยเพราะว่าเวลาเพิ่นก่อนเพิ่นบ่ได้เข้ามาก็ แบบผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้น้องอ้อมนี่สร้างช่องเองแบบเพิ่นจึงบ่ยากเจ้ากึมเขามาถ่ายให้ผู้ใหญ่เบิ่ง
อ๋อแต่จังได๋จะทางน้องก็สร้างช่อง YouTube แล้วบ่
โดย
โอ้
แบบผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เฮ็ดน่ะนะแบบเจ้ากึมเพิ่นจึงบ่ได้ค่อยเข้ามาดุเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากเห็นและก็อยากให้เจ้ากึมเข้ามาคุมื้อแต่ว่าเจ้ากึมว่าคันว่าบ่ค่อยมีเวียกก็บ่ได้เข้ามา
โดย
เลยให้ น้องอ้อมสร้างช่องให้บ่าวลาวพาเพิ่นเพิ่นตั้งให้
อืมแต่ก็เป็นจังได๋จะได้แล้วบ่เรียบร้อยบ่บัดนี้
แต่จะมุ่งยังบ่ฮอด
เอ่อผู้ติดตามนี่คือผ่านแล้ว
โดย
อืมยังชั่วโมง
โดย
ว่าแต่อันชื่อช่องแนวใดจ้ะบัดนี้
น้องอ้อมบ้านนา
น้องออมบ้านนาเนาะอ่า
โดย
อ่าอ่าอ่าแต่คืออ่าผู้ติดตามนี่ผ่านแต่ยังชั่วโมง
โดย
ชั่วโมงนี่ยังเท่าใดจ้ะเนาะ
ยังอีกพันหนึ่ง
ยังอีกพันหนึ่งโอ้ใกล้จะได้จ้ะเนาะ
โดย
ยับย่อจ้อจั่นเข้ามาเอ่อแต่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังจ้ะเนาะ
แบบไทยชีวิตประจำวันนี่แหละ
ทั่วทั่วไปเนาะไปโรงงานโรงเรียนก็ว่านสะกันไป อ่า
โดย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มีว่าซั่นซะ
โดย
อืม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 เนาะเดี๋ยวสิเข้าไปอ่าเบิ่งช่องน้องเพิ่นก่อนนะเนาะว่าเฮ็ดหยังเนาะ
โดย
เฮ็ดกินอยู่บ่เฮ็ดกินก็ได้อยู่บ่
บ่ค่อยได้ถ่ายเลย
เออ
<laughs> ยังเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เฮ็ดแล้วมันมันบ่เป็นตาแซ่บเพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายแบบ
ยังเฮ็ดบ่เป็น เออ
เฮ็ดแต่ละเทื่อก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดเนาะมีแต่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้
เออ ยินว่าจ้ำแจ่วเปิมเปิมโว้ยเนาะ <laughs> นั่นล่ะคือปัจจุบันนี้นี่คือมีช่องเป็นของเจ้าของเนาะอ่าคือทั้งเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้สู้เข้ามา
โดย
แบบอ่าถ่ายคลิปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็
โดย
อ่าผ่านช่องของน้องเพิ่นเองเลย
โดย
น้องอ้อมบ้านนา
โดย
น้องน้องคือบ่ตั้งน้องอ้อมบ้านโนนสันน่ะเนาะ
<laughs> บ่รู้ผู้ใหญ่เพิ่นให้ตั้งแนวนี้
อ๋อนี่คือผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าตั้งแบบนี้เนาะก็เลยอ่าจัดแบบนี้เลย
โดย โดย
อ๋อ ว่าแต่วิวได้คลิปละเท่าไหร่จะบาทเนี่ย
ก็ มื้อหนึ่งก็ได้อยู่สี่ห้าร้อย
โอ้กลัวบ่เวียดแล้วเนาะบ่เวียดมื้อนี้เบิดมื้อบ่ได้ฮอดร้อยซ้ำพอพี่น้องเอ้ยขาอ่อนขาล้าไปละ <laughs> โดยโดยเนาะโอ้ยลมแห้งอีหลีได้อพ่อพี่น้องเอ้ย ชวดชวดอยู่เนาะ
ฮอดยามหนาวแหละ
ฮอดยามหนาวแล้วเนาะอ่าคือ แต่ว่าลมแห้งกว่านี้นี่คือทางบ้านน้องอ้อมเพิ่นนี่แห้งบ่ให้เว้าแนมไปทางนี้ก็เป็นยังปางอยู่เนาะอ่าแนมหาปลาไม้ปลาตอกก็บ่มี
โดย
แห้งสิเย็นตื้ม
เป็นสวนอ้อยเบิดแหละ
เป็นสวนอ้อยเบิดหลายเพิ่นว่า
แต่กี้นี่แฮ่งเป็นตาย้านและมีแต่ป่าเดี๋ยวนี้บ่ย้านเป็นสวนอ้อยเบิด
อ่า อืม ตะกี้นี่เป็นป่าบ่
โดย
อ๋อ
ป่าเบิดแต่แถวนี้นะ
อ่า เนาะก็เคยมีอยู่บ่แบบว่า ของเกาะของก้อยนี่
บ่
<laughs> เออย่านหยังจะน้องแบบว่าย่านขู่คนบ่หรือแบบว่า
ย้านคนหลายกว่า
เออย่านคนหลายกลัวเนาะ ก็เดี๋ยวว่าย่านผีนะ
โดย บ่ย้าน
<laughs> บ่ย่านเนาะ
โดย
อย่าบอกได้ว่าบ่ย่านบัดนอนตอนคืนที่ตัวเลนอยู่จังได๋ โดยโดยเนาะคือ
บ่ค่อยเห็นดอก
อ่าแต่ก่อนนี่แถวนี้นี่เป็นป่าเป็นดอน
โดย
อ่ามาปัจจุบันนี่นี่หาป่าหาดอนบ่มีแล้ว
โดย
อ่า เป็นอะไรจ้ะน้องหลังจากอ่า ตอนมีดอนกับตอนบ่มีดอนเป็นอะไรบ้านนี่
<laughs> มันก็ แบบตอนตอนช่วงมันมีป่ามีดงก็รู้สึกย้าน
อ่า
แต่มันบ่มีผู้คน ส่วนหลายก็มีแต่คนต่างถิ่นเที่ยวมาทางนี้เพิ่นไปสวนอ้อยทางในพู้น
อ๋อ ว่าแต่นี่น่ะทางนี้ทางไปใช้กันเนาะไปป่าอ้อย
โดยเขาไปเลิกกันป่าอ้อยสวนยางหั้นแหละ
เออ เอ่ออันนี้นี่คือแบบทางเข้าไปป่าอ้อยสวนยางแบบบ่ได้มีบ้านคน
โดย มี
มี
โดย
อ๋อ
หากก็สิอยู่ห่างๆกันตรงนี้ไปหาพุ่นแหละ
อืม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 แต่ว่าระยะทางนี่เพื่อยอดบ้านกูบ้านคนนี่ไกลแม่นบ่
โดย
อืม อืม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 นั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่ย่านขู่ย่านคนก็บ่แม่นหยังดอกหนึ่งมาทางเที่ยวเนาะ
โดย
อ่าเขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาบัดกลางค่ำกลางคืนโอ้ยเนาะลงกลางค่ำกลางคืนผู้เดียวคอดนอกงอนก็ยหงายท้องพังล่าง <laughs> อันนี้ก็ว่าว่ากันไปเนาะอ่าแต่ปัจจุบันนี้นี่คือบ่ย่านแล้วเนาะเฮือนก็ จังไดมาตรฐานแม่นบ่บัดนี้
โดย
อ่าไขประตูตัวนี้ออกมามีเหล็กอีกแม่นบ่
โดย
โอ้คุณเห็นเนาะแนมก็ไปเห็นอยู่ ทางในพุ่นละโอ้โธ่ มันก็ซ้ำสิคักแล้วเนาะน้องเนาะไขประตูไว้เบิดคืนก็ได้
โดยมันไขบ่ได้แล้วหนาวจังมื้อนี้ <laughs> ยามกลางคืนก็หนาวแหละ
เออแดดแล้วบาดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยนั่งไปนั่งมาเพิ่นแหมงอนแล้วเนาะโอ้ยให้น้องอ้อมเพิ่นอ่ะตากลม อ่าแข่งแดดซะก่อนเพราะอ่าเป็นหวัดเป็นไอตื้อ <laughs> โดยเนาะอันนี้ก็ว่าว่ากันไปว่าแต่เข้าหน้าได้อีกซอบสปีนี่
ปีนี้ก็ได้หลายกว่าปีกายนี้อยู่ได้สามสิบสี่สอบ
สามสิบสี่ปีกายได้จ้ะ
โดย ปีกายนี้ได้ยี่สิบห้าสอบ
อ๋อปีนี้เข้าก็ได้
โดย
อ๋อเข้าก็ได้เฮือนก็ได้รถก็ได้เฮียนโรงเรียนก็ได้ไป
<laughs>
โอ้ยเฮงขนาดเนาะปีนี้เนาะ <laughs> ว่าแต่น้องเพิ่นไปเฮ็ดหยังมาคือมาเฮงแท้ เคยขอพรบ่ขอพรบ่
บ่
บ่บ่เคยขอเอ่อยันว่าเนาะอ่านอนกลางค่ำกลางคืนนอนนุบเช้านุบแลง
โดย <laughs>
<laughs> เออเนาะ บ่ตาก็นั่งเฮ็ดคดกดจอดอยู่เนี่ยไปทางนั้นก็เนาะ ลี่อ่าลี่แดดหาโฮมบ่โฮมใหญ่ลีรอก็บ่พากันยอมไปได้พอพี่น้องเอ้ยปุ๊บเนาะพากันนั่งส้นไปจังซั่นละ อืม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 แต่คือมื้อนี่ไปโรงเรียนคือเก่า
โดย
เอ่อมื้อนี้นี่คืออาการหนักแฮง
โดยเจ็บหัว
เจ็บหัวแฮงก็เลยต้องอ่าจังไดยอม อ่าไปบ่ไหวถ้าว่าเราไปผัดอ่าย่านอาการมันเป็นแฮงกว่าเก่าและสิเสียเงินหลายกว่าเก่า
โดย
อ่าแต่ซื้อซื้อยามากินอยู่บ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะไปซื้อแต่ละเทื่อนี่เบิดเทื่อเช้าสามสิบพุ่นไปจัก
โดย ห้าหกสิบพู้นแหล้ว
โอ้เนาะไปเอาน้ำเพชรเพิ่นบ่หรือว่าว่าซื้อน้ำมันนี่ร้านค้าทั่วไป
อยู่ตามร้านค้าในบ้านนี่แหละ
อ่า อ่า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 เนาะนั่นละพอพี่น้องเอ้ยโอ้ยนางไปนางมากระแดดบาดนี่น้องอ้อมพานางแดดกระโดดเนาะบัดหน้าหาแนวมาขังเด้อ <laughs> โดยโดยเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างพอพี่น้องเอ้ยกะบ่มื้อนี้ก็บ่ได้หยังมาฝากมาต้อนเนาะจะเอาเงินให้น้องเพิ่นนะจักสาวพันเนาะพอได้อ่าจังใดไปซื้อกินอยู่โรงเรียนมื้ออื่นซื้ออ่าเห็นหมู่กินก็แล้วมันห้อยเป็นหวัดก็บ่ได้อยู่เอ้ยน้องอ้อมว่ะเคยอดอยู่บ่เนาะแบบเป็นหวัดเป็นหยังนี่เห็นหมู่กินนี่อดอยู่บ่
บ่
บ่ <laughs> มีเงินในถุงมันนำเลย
โดย
โอ้ยเนาะ
แล้วมาเห็นหมู่กินกันแล้วก็อยากกินต่อให้เป็นหวัดก็กิน
อ่า แต่ว่ามีเงินเนาะอ่าถ้าว่าบ่มีเงินก็อดไปก่อน
โดย คันว่ามีแต่ว่าหมู่บ่ชวนก็บ่ซื้อหมู่ชวนจึงซื้อ
อ่าว่าแล้วหมู่ชวนซื้อกินนี่เฮามีเงินในถุงนี่ต้องซื้อ
โดยหมู่บ่ชวนแล้วก็ต่อให้มีก็บ่ซื้อคันหมู่บ่ชวน
อ่า อ่าแนวนั้นได้เนาะพี่น้องเอ้ยต้องถามหมู่ชวนก่อนเพราะฉะนั้นหิวข้าวตอนเที่ยงเด้สาวหมู่ชวนกินได้สิได้กิน
โดย <laughs> กินก่อนแล้วมันอดบ่ได้แล้วข้าว
เอ อ โดยโดยเนาะเอาซะเนาะน้องเนาะพอได้ไปซื้อโรงเรียน
โดยขอบใจเด้อ
โดยเอากะจังใดกะเป็นกำลังใจให้เนาะในการทำการเรียนความฝันคืออยากเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะพอได้จังใดพอได้ปาดคน
โดย
<laughs> โดยโดยเนาะเอาสบายดีจ้ะน้อง
โดยสบายด
โดยสบายดีีเนาะไปเดี๋ยวพ่อพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะถ้าว่าบ่มีว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบอ่าขอโทษขออภัยเนาะนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนพ่อพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทั้งบ้านทั้งเฮือนน้องเพิ่นมื้อนี้นะอ่าเฮือนเพิ่นนี่ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะที่เขามากดติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจบเนาะโดยท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บอกเองคือได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ย